รองนายกรัฐมนตรี ท่านสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรียุติธรรม นะครับสั่งการให้ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับท่านผู้การตำรวจแห่งชาติท่านพลเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข นะครับได้สั่งการให้ ท่าน ช่วยกัน นะครับดูแล สั่งการในการสืบสวนสี่และภาคห้า ซึ่งเป็นเส้นทางนำเข้าสำคัญ ที่จังหวัดเชียงรายเมื่อสองสามวันที่แล้วจำนวนห้าล้านเม็ด นะครับ สภ.แม่แตงนะครับได้ร่วมกันทำการจับกุม ยาบ้าผู้ต้องหาจำนวนสี่คน จำนวนสามคัน นำส่งพนักงานสอบสวนมาดำเนินคดีในข้อหามียาเสพติดไว้ในครอบครองนะครับ ที่สำคัญครับหนึ่งในผู้ที่เกี่ยวข้องโยงใย นะครับหรือมีส่วนในการสั่งการ ในการ ลักลอบค้ายาเสพติดในครั้งนี้ นะครับคือหนึ่งในผู้ต้องหาที่ทางตำรวจภูธรภาคห้าและจังหวัดเชียงใหม่ ได้มีการออกหมายจับ นะครับจำนวนสองหมาย ใกล้เคียงนะครับเพื่อนำตัวผู้กระทำผิดหรือผู้ที่มีหมายจับมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับครับ
ครับขอเรียนท่านผู้บัญชาการท่านรองผู้บัญชาการ นะครับขออนุญาตนำเรียนตามตามชาร์ตตัวนี้นะฮะขออนุญาตนำเรียนตามชาร์ตนะครับ ตัวผู้ต้องหาเนี่ยนะครับนายติดเข้ามาขายกับเครือข่ายเก่าที่เคยค้าขายกันอยู่นะครับทางสภ.ช้างเผือกเนี่ยได้เฝ้าติดตามพฤติกรรมของกลุ่มนี้ไปอย่าง ตลอดนะครับตอนนี้นะครับได้รับ อ่า เป็นคนที่เอาของมาส่งต่อให้ลูกค้ารายย่อย นะครับเฝ้าติดตามมานะครับเฝ้าติดตามมาโดยตลอดก็เลยทราบว่า จะต้องไปรับของจากกลุ่มผู้ขนยาเสพติดชายแดนเข้ามานะครับก็ติดตามไปนะครับจนสามารถ จับกุมได้ขณะที่นายกนวุฒินะครับไปรับ ยาเสพติดนะครับล็อตนี้เนี่ยมาจาก กลุ่มของนายพิทักษ์กลุ่มนะครับ ก็ขออนุญาตนำเรียนสื่อมวลชนทราบครับ
สำหรับเครือข่ายนี้ก็เป็นหนึ่งในอีกหลาย ๆ เครือข่ายนะครับที่ทางตำรวจภูธรนะครับ แล้วก็มีการสั่งการให้มีการรับยามาจำหน่ายในพื้นที่นะครับ ซึ่งไม่เฉพาะในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ จังหวัดลำพูนลำปางแพร่นะครับ ทางตำรวจภูธรภาคห้าเรานะครับ ก็มีข้อมูลเครือข่ายทั้งหมดนะครับ ก็จะดำเนินการ จับกุมปราบปรามอย่างต่อเนื่องต่อไปครับ
ตามหมายจับ นะครับของพนักงานสอบสวนสภ.ฝางและสภ.สารภี นะครับทั้งสองคดี ซึ่งในส่วนนี้พนักงานสอบสวนทั้งสภ.ได้มีการดำเนินการออกหมายจับและมีการประกาศสืบจับนะครับถ้าทราบเบาะแสนะครับหรือมีข้อมูล สามารถแจ้งข้อมูลดังกล่าวให้พนักงานสอบสวน หรือผู้กำกับสภ.ฝางนะครับสภ.สารภีหรือท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ได้ นะครับนอกจากนี้การดำเนินการ ในคดีนี้ ทางตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่จะได้ประสานพนักงานอัยการ เพื่อให้ พนักงาน ท่านอัยการสูงสุดเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวน ดำเนินคดีกับนายอภิวัฒน์ศรีมาหรือแจ้ อีกหนึ่งคดีในข้อหาร่วมกันสมคบ นะครับเป็นคดีเกี่ยวกับยาเสพติด
เข้าไปเข้าไปก่อน ถ้าเรา แก้สายแล้ว เสีย ตัดให้ รายละเอียด
ที่บ้าน ไม่ที่บ้าน